สวัสดีครับพบกับนาทีต้องมน Channel คลิปนี้ผม มีเหรียญของฆราวาสจอมขมังเวทมาให้ท่านได้รับชมกันนะครับ สำหรับเหรียญของฆราวาสจอมขมังเวทเหรียญเนี่ยก็คือเป็นเหรียญของ พ่อปู่เปี่ยมนะครับปานเปี่ยมเกียรตินะครับ ก็เป็นฆราวาสเนี่ยที่ มีความเข้มขลังมากนะครับท่านจะเกิดอยู่ในยุคสมัยของ รัชกาลที่สามนะครับถึง รัชกาลที่ห้านะครับ ก็ท่านอายุท่านก็มากโขอยู่เหมือนกันนะครับ เออสำหรับเครื่องรางของขลังหรือว่าวัตถุมงคลของท่านเนี่ย ก็จะไม่ค่อยได้พบเห็นกันนะครับเพราะท่านเกิดอยู่ในยุคสมัยต้นรัตนโกสินทร์นี่แหละครับแล้วก็ประวัติของท่านเนี่ยก็จะ หาศึกษาได้ยากเหมือนกันนะครับเพราะอาจจะไม่มีใครที่จะลงบันทึกเอาไว้ในช่วงนั้นนะครับแต่ว่าก็จะมีศิษย์ที่สืบทอดต่อๆกันมานะครับศิษย์ที่สืบทอดวิชาของท่านเนี่ยต่อๆกันมาก็ยังพอมีให้เห็นแล้วก็ยังมีอยู่นะครับ ก็ เออปู่เปี่ยมเนี่ยท่านก็เป็นที่เคารพ สักการะบูชาของเออมูลนิธิร่วมกตัญญูเหมือนกันนะครับทางมูลนิธิร่วมกตัญญูเนี่ยก็ได้จัดสร้างเหรียญของปู่เปี่ยม ปานเปี่ยมเกียรติเนี่ยขึ้นมารุ่นหนึ่งนะครับเออเนี่ยผมจะให้ท่านได้รับชมนะครับ นี่แหละครับ เหรียญของปู่เปี่ยมนะครับ เออถ้ามันไม่ชัดเจนเดี๋ยวผมจะขึ้นหน้าจอไว้ให้ท่านได้ชมกันนะครับ ด้านหน้าด้านหลังครับ ก็เหรียญนี้ก็ จะมีประวัติก็คือ ครูบาเจ้าเกษมเขมโกเนี่ยนะครับท่านจะเป็นผู้อธิษฐานจิตปลุกเสกไว้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นะครับ เหรียญนี้ก็ถือว่ามีพุทธคุณที่สูงมากนะครับแล้วก็ เป็นที่เคารพสักการะบูชาของเออมูลนิธิชาวมูลนิธิร่วมกตัญญูมากเลยนะครับ เออในประวัติ เออของท่านเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะหา ศึกษาได้ยากนะครับเพราะว่าท่านจะเกิดมาใน สมัยต้นรัตนโกสินทร์ว่ารัชกาลที่สามถึงรัชกาลที่ห้าเนี่ยนะครับ ก็ ก็มีบางท่านเนี่ยรุ่นปู่รุ่นย่าเนี่ยท่านก็ได้เล่าสืบทอดต่อๆกันมานะครับถึงความเข้มขลังของ พ่อปู่เปี่ยมเอาไว้บ้างนะครับที่เออพอจะได้รับทราบมาเรื่องสองเรื่องเนี่ยก็จะมี เรื่องหนึ่งนะครับที่ รุ่นปู่รุ่นย่าเนี่ยก็จะได้เล่าสืบต่อกันมานะครับที่ท่านได้พบเห็นกันก็คือ เออมีอยู่วันหนึ่งนะครับก็จะมี ปู่เนี่ยท่านก็จะนั่งอยู่ อยู่แถวริมน้ำเนี่ยนะครับแล้วก็ได้มีหมาเน่าเนี่ยลอยน้ำมานะครับ ซึ่ง หมาเน่าตัวนี้มันลอยมาจากไหนก็ไม่ทราบนะกันนะเหมือนกันนะครับเออพอดีปู่ปู่เปี่ยมท่านเห็นเนี่ยท่านก็ใช้มือเนี่ยตบลงไปที่ดินนะครับ แล้วทันใดนั้นเองก็ไอหมาเน่าเนี่ยก็จะฟื้นคืนชีพขึ้นมานะครับ ซึ่งเรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องที่แปลกนะครับแต่ว่าเป็นเรื่องจริงนะครับที่ปู่ย่าตายายเออรุ่นเก่าๆเนี่ยที่ท่านได้เคยพบเคยเห็นสิ่งอัศจรรย์เหล่านี้ท่านก็เคยได้เล่าให้ลูกหลานได้ฟังกันนะครับสืบสืบต่อกันมานะครับ ก็ จริงๆแล้วเนี่ยคนในยุคนั้นเนี่ยผมว่ามีวิชาอาคมที่เข้มขลังนะครับแล้วก็ ท่านว่าเออปู่เปี่ยมเนี่ยท่านก็เป็นศิษย์อยู่ในสายของสังฆราชสุขไก่เถื่อน ของวัดแห่งวัดพลับเนี่ยนะครับหรือว่าวัดราชสิทธารามอยู่ที่ฝั่งธนบุรีนี่แหละครับ ก็เรื่องนี้ก็ เออเป็นเรื่องที่ เล่าสืบสืบต่อกันมานะครับสำหรับเรื่องหมาเน่าเนี่ยเออจะเท็จจริงประการใดเนี่ยผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับแต่ว่า คือลองพินิจพิจารณาดูเนี่ยผมก็ว่าน่าจะเป็นเรื่องจริงนะครับเพราะว่าครูบาอาจารย์สมัยเก่าก่อนเนี่ยท่านก็มีวิชาอาคมที่แก่กล้ามากนะครับแล้วก็ เออการเออการที่สมัยก่อนเนี่ยมันความเจริญเนี่ยมันไม่ค่อยมีนะครับแล้วก็การทำมาหากินเนี่ยก็คือทำมาหากินไปวันๆนะครับเมื่อไม่ได้มานั่งเออคิดอะไรมากมายเหมือนสมัยเนี่ยสมัยนี้ไม่ต้องดิ้นรนทำมาหากินเลี้ยงชีพต้องหาเงินหาทองเนี่ยมันก็ ลำบากยากเย็นอยู่เหมือนกันนะครับเออสำหรับคนในยุคนี้ ก็นำมาเปรียบเทียบกันกับคนยุคสมัยก่อนเนี่ยผมว่ามันก็ คนละเรื่องกันเลยนะครับยุคสมัยก่อนเนี่ยผมว่าอยู่แบบมีความสุขนะครับไม่ต้องไปดิ้นรนทำมาหากินอะไรมากมายเพราะว่า ปลูกข้าวเองเลี้ยงสัตว์เองกินผักกินหญ้าเนี่ยมีให้เก็บกินเก็บรับประทานได้ตลอดเลยนะครับ สำหรับคนในยุคสมัยเก่าๆเนี่ยแต่ยุคสมัยนี้มันก็เปลี่ยนไปนะครับ ทั้งทางโลกเอ่ยที่เป็น โลกี ต่างๆเนี่ย มันก็เข้ามาผสมผสานกันเนี่ยเออทำให้จิตใจคนเราเนี่ยมันก็ลดต่ำลงไปนะครับเออสภาวะจิตเนี่ย ผมว่ามันก็อาจจะลดต่ำลงไปด้วยเหมือนกันนะครับ ในด้านการปฏิบัติเออ ต่างๆเนี่ยมันก็เลยทำให้ ไม่ได้เห็นผลอะไรมากมายเหมือนคนสมัยโบราณนะครับเพราะคนสมัยโบราณหรือคนสมัยก่อนเนี่ย เขาก็ไม่มีความเครียดอะไร มารบกวนเขานะครับก็ทำให้ สมาธิจิตของเขาเนี่ยแก่กล้าได้ อย่างยุคสมัยเนี่ยผมก็ว่าหาเกจิอาจารย์ที่เก่งๆแล้วก็มีความเชี่ยวชาญหรือว่าแก่กล้าในวิชาอาคมเนี่ยยากมากๆนะครับเพราะว่า สภาวะของเราเนี่ยมันต้องดิ้นรนทำมาหากินวันๆก็ไม่ได้คิดถึงเรื่องอะไรแล้วเรื่องอะไรหรอกครับก็คิดถึงเรื่องเงินเรื่องทองอย่างเดียวนะครับจะหายังไงมาให้มันได้เยอะๆได้มากๆเนี่ยมันก็ ถือว่าเป็นกิเลสอย่างหนึ่งนะครับที่ มันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับสำหรับกิเลสประเภทเนี้ย เรื่องเงินเรื่องทองเนี่ย ก็ อย่างที่ว่านะครับคนเรามันก็ต้อง เออมีการพัฒนาจิตใจขึ้นไปเรื่อยๆมันถึงจะอยู่ในโลกนี้ได้นะครับการพัฒนาจิตใจต่างๆหรือว่า ทำจิตให้เป็นสมาธิหรือว่า ให้จิตเนี่ยเข้มแข็งเนี่ย มันก็ค่อนข้างที่จะทำได้ยากนะครับเพราะเราก็จะไปคิดอยู่ถึงเรื่องการทำมาหากินซะส่วนมากนะครับ เออก็เอามาคุยกันถึงเหรียญพ่อปู่เปี่ยมต่อนะครับ เนี่ยครับ เออผมขออนุญาตใส่แว่นนิดนึงนะครับ นี่แหละครับผม ด้านหน้าเหรียญ นะครับ ก็จะเป็น เหรียญรูปทรงเป็นรูปโล่นะครับ ก็คือเหรียญโล่เนี่ยครับสวยครับสวยงามมากออกแบบได้เข้มขลังแล้วก็สวยงามนะครับ ด้านหน้าเนี่ยก็จะมียันอยู่ สองข้างนะครับแล้วก็มีอักขระภาษาขอมล้อมรอบอยู่นะครับ ส่วนใต้ฐานเออตรงนี้ก็จะมีการต่อโค้ดนะครับ เนื้อเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นเนื้อโลหะผสมนะครับ ก็จะลักษณะก็จะออกเป็นนวะหน่อยนะครับ จะไม่ใช่เป็นทองแดงร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับน่าจะเป็นเนื้อโลหะผสมนะครับ นะครับสวยงามเข้มขลังครับ ส่วนด้านหลังก็จะเป็น เป็นยันอยู่ตรงกลางนะครับน่าจะเป็นยันครูนะครับของพ่อปู่เปี่ยมเนี่ยนะครับ ด้านบนก็จะเขียน เอาไว้ว่า พ่อปู่เปี่ยมสาริกบุตรนะครับ ส่วนด้านล่างก็จะเขียนว่า มูลนิธิร่วมกตัญญูนะครับ สำหรับเหรียญเนี่ย เออครูบาเจ้าเกษมเขมโกท่านจะเป็นผู้อธิษฐานจิตปลุกเสกนะครับ ก็ ในปีสองห้าสามเจ็ดนะครับครูบาเจ้าเกษมเขมโกแห่ง สุสานไตรลักษณ์จังหวัดลำปางนะครับท่านจะเป็นผู้อธิษฐานจิตปลุกเสกให้นะครับ เหรียญนี้ก็สร้างโดยมูลนิธิร่วมกตัญญูนะครับผม นะครับ เหรียญนี้ก็ ชาวมูลนิธิร่วมกตัญญูเนี่ยก็นิยมสแสวงหากันมากแล้วครับก็ถือว่าเป็นเหรียญ ที่ค่อนข้างที่จะเก่านะครับเพราะปีก็สร้างตั้งแต่ปีสามเจ็ดแล้วเนี่ย ก็ ช่วงนี้ก็ราคาก็ไม่แพงนะครับผมว่าก็อยู่ที่ประมาณหลักร้อยหรือว่าหลักพันเนี่ยแหละครับ เออถ้า เหรียญสวยๆเนี่ยก็อาจจะแพงขึ้นนะครับ อย่างเนื้อเงินเนี่ยก็น่าจะแพงแล้วก็เนื้อ เนื้อที่ผมให้ท่านชมเนี่ยมันก็จะออกไปทาง เนื้อโลหะผสมนะครับผมว่าอาจจะไม่ใช่เนื้อนวะโลหะแต่ว่าน่าจะเป็นโลหะผสมนะครับ เหรียญสวยนะครับออกมา เออสร้างออกมาสวยมากด้านหลังก็จะเป็น เป็นแอ่งกระทะนะครับปั๊มเป็นแอ่งกระทะไม่ได้เป็นเรียบๆนะครับจะปั๊มเป็นแอ่งกระทะอยู่ เหรียญนี้ก็ สวยงามเข้มขลังนะครับ เป็นเหรียญรูปโล่ ครับเป็นฆราวาส จอมขมังเวทแห่งยุค ต้นกรุงรัตนโกสินทร์ของประเทศไทยเราเนี่ยแหละครับ ก็ถือว่าเป็นเหรียญที่สุดยอดอีกหนึ่งเหรียญนะครับที่จะให้ท่านชมกันเนี่ยนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับหวังว่าจะได้สาระประโยชน์ในการทำคลิปของผมไม่มากก็น้อยหากผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาในณที่นี้ด้วยนะครับ ช่วยกันกดกระดิ่งกด Subscribe เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ